ฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคุณตุ๊กตานะคะ วันนี้ก็ไปหาคุณหมอมาไปตรวจอะไรนะเม
ดิฉันจับเขาแต่งตัว
เมลแกรมเหรอคะ เนี่ยค่ะเป็นมะเร็งเอ่อ มะเร็งเต้านมนะคะ เนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่แบบว่ามี กำลังใจดีมาก ไม่เครียดเลย แล้วก็ เป็นไงบ้างคะคุณตุ๊กตาอ่ะพูดให้กำลังใจคนอื่นคนที่เขาเป็นมะเร็งบ้างสิคะ
ไม่ต้อง เสียใจนะคะ คนเราต้องต่อสู้กับมันนะคะ ถึงมันจะร้าย เราต้องสู้กับมันให้ได้ค่ะ เราต้องเอาชนะมันให้ได้ ไม่กลัวตายค่ะ ขอให้มีชีวิตความสุขที่สุดตอนที่อยู่นะคะ อยู่กับลูกกับหลาน ก็มีความสุขแล้วค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน
ถูกตัดนมไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะตัดแล้วค่ะต่อแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะโดนตัดนมแล้วก็ต่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อยากให้สาวๆนะคะ หันมาดูแลสุขภาพกันนิดนึงค่ะ แล้วรับรองว่าคุณจะไม่เจอกับปัญหาโรคมะเร็งค่ะ บ๊ายบาย